สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพป้ายแดงใหม่วิ่งแค่ หกหมื่น กิโลมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Mazda cx3 เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ อี เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบหก ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังค่ะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะ พวงมาลัย multifunction ปุ่มสตาร์ทค่ะ ไมล์หกหมื่นแท้นะคะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้ขอฐานเงินเดือนนะคะ ไปรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถ SUV สภาพสวยสภาพป้ายแดงไมล์วิ่งน้อยนะ เป็นรุ่น Skyactiv Technology นะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ กุญแจสำรองครบสองดอกเลยนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุค่ะ รับประกันให้เลยนะ คันนี้สามารถเติมน้ำมัน อี สิบ ได้ด้วยนะคะ ขับดีพร้อมใช้งานเลยค่ะ สภาพสวยสุดๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ บอดี้สวยด้วยค่ะ สภาพป้ายแดงเลยค่ะ Mazda cx3 เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ อี เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบหก ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ